จะลองเดินเข้าไป จริงๆแล้วอยู่ระยะค่อนข้างที่จะ ไกลอยู่นะ ใส่สโลง ผม
ไม่อยากให้ใครตามมา ลูกไม่อยากลำบากใคร
สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกัน ทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะคะก็ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มแล้วก็ช่องเดินป่าหน้าเปนะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะก็ มาเข้าป่าเหมือนเดิมเช่นเคยเลยแล้วก็วันนี้ฝนตกนะคะทุกคน ฝนตกในช่วง เช้ามืดเนาะ แล้วในช่วงเช้าก็เลยได้เข้ามาเดินป่า ทุกคนอาจจะมืดครึ้มนิดนึงนะเพราะว่าเหมือนกับว่า ฟ้ายังไม่เปิดเลยนะ ก็ยังมืดอยู่เลย วันนี้ที่ผมเข้ามาเนี่ยทุกคนผม เข้ามาในป่า เพื่อ จะมาเอ่อ มาหาคุณลุงสมหมายเนาะ คุณลุงเนี่ยไปเป็นองครักษ์ที่เมืองลับแลแล้วล่ะแต่ว่า ออมเนี่ยจะไปเอาโทรศัพท์ที่ลุงนะ คือไม่รู้ว่าลุงได้ถ่ายหรือเปล่า ก็เลยจะไปเอาโทรศัพท์ที่ลุงไม่รู้จะเจอลุงหรือเปล่าประเด็น แต่ออมจะไปทางเข้าออกเมืองลับแลเนาะ ไปนั่ง ไปนั่งรอลุงที่นั่นนะทุกคน ก็ ไม่รู้นะว่า จะได้เรื่องได้ราวหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่าท่านผู้นำพงษ์เนี่ยจะให้ลุงถ่ายหรือเปล่า แต่ออมก็บอกไปแล้วแหละว่าออมซื้อโทรศัพท์เครื่องนั้นให้ลุงเอง นะซึ่งมันก็เป็นของลุงนั่นแหละ แล้วแต่ลุงจะเอาไปทำอะไร แต่ออมก็บอกลุงนะถ้าถ่ายคลิปหรือว่าได้ถ่ายอะไรเดี๋ยวออมขอด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็คิดว่าน่าจะได้เรื่องได้ราวแหละมั้ง ก็เลยคิดว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะไปหาลุง รู้ว่าลุงจะออกมาหรือเปล่าแล้วก็ ขอให้บังเอิญเจอก็ได้เนาะทุกคน ไปจุดที่เคยเจอลุงแล้วก็ไปตรงทางเข้าออกเมืองลับแลเนาะ เพราะออมก็บอกลุงอยู่นะว่า ขอให้เจอเออก็ออมบอกลุงอยู่นะว่าให้ออกมาหาออมด้วยถ้าเข้าไปได้สองถึงสามวันแล้วลุงว่าโอเคโอเค ก็เดี๋ยววันนี้จะเดินทางไปหาลุงกันนะ ก็ฝากพี่ พี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยที่สำคัญนะคะ ไม่กดข้ามโฆษณาใคร อยากทำบุญนะ รบกวนไม่กดข้ามโฆษณาเนาะออมจะได้มีรายได้มาซื้อของ มาให้คนในป่าซึ่งวันนี้ออมก็เอาของมาให้ลุงด้วยนี่ อึ๊บ นี่ ซื้อขนมมาฝากลุง เอาอันของที่มันเบาๆเนาะอะไรที่หนักๆก็ไม่ได้เอามาทุกคนอย่าเพิ่งรีบร้อนใจนะเอาก็ซื้อมาให้ทุกคนแหละเอาซื้อติดกระเป๋าไว้อยู่แล้วแหละเนาะ ถ้าได้เจอใคร ก็ เป็นเล็กๆน้อยๆนะทุกคนมันไม่ได้มากมาย เราก็ไม่ได้มีมากมายอะไรขนาดนั้นถึงขั้นต้องซื้อข้าวทรงข้าวสารอาหารแห้งกระสอบใหญ่ๆซื้อหมดสี่ห้าพันก็ เราก็มีไม่ถึงขั้นนั้นนะทุกคนเราก็มีพอมีพอกินนะ ก็ทำได้เพียงแค่เอามาของฝากเนาะเป็นของฝากเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ถ้าให้ช่วยเหลือก็คงต้องเข้ามาอยู่ในเมืองของเราเนาะมาอยู่ทำงานให้เราอย่างเงี้ย ลุงซึ่งลุงสมหมายก็เลือกที่จะไม่อยู่ที่ไร่ออมนะออมก็ไม่ได้บังคับนะแต่ก็มาหาลุงมาเยี่ยมลุงเนาะด้วยความที่เราก็ยังเป็น มิตรไมตรีต่อกันนะทุกคนเราก็ซื้อมาฝากตามประสาเราก็เคารพนับถือเขาด้วยเนาะเขาด้วยความที่เขาน่ารักน่าเอ็นดูเนาะคุณลุงน่าสงสารนะ โอเคยังไงก็เดี๋ยวเดินทางไปพร้อมๆกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปเพื่อให้ออมเนี่ยมีรายได้ด้วยเนาะ เดี๋ยวออมจะอัปเดตให้พี่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังทั้งสองช่องทางก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปนี้เนาะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลย เสียงคนนี่แหละ แต่ว่า ยังเดินไม่ถึงจุดหมายนะแต่ได้ยินเสียงคนเป็นกลุ่ม ทุกคนคะ เหมือนได้กลิ่น เหม็นค่อนข้างที่จะเหม็นพอสมควร เหมือนเป็นกลิ่น สาบๆ จะเหม็นเหมือนขี้ก็ไม่เชิงนะทุกคน พี่ได้ยินเสียงไหม หรือว่ามีอะไรอยู่ในหิน ฝั่งทางด้านนู้นล่ะ เอามาเดินมาใกล้ จุดที่เคยเจอลุงสักพักหนึ่งแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยว เดินทาง ไปกันต่อดีกว่า น่าจะไม่มีอะไร เหม็นมากทุกคน กลิ่นมันแรงมาก หรือว่ามีตัวอะไรตาย แถวนี้หรือเปล่านะ ไปเดี๋ยวขอปิดกล้องไว้ก่อน ก็เดินทางนะทุกคนไป เดี๋ยวออมเนี่ยจะ ไปยัง ที่นั่นแล้วก็จะนั่งก่อน ถ้ามัน ไม่เจอหรือว่า ลุงอาจจะเข้าออกมาวันอื่นเนาะ ส่วนเรื่องของพ่อปู่เนี่ยเดี๋ยวทุกคน รอออมได้ไปตลาดใหญ่ก่อนนะออมจะซื้อผลไม้แล้วก็ เดี๋ยวจะเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรแบบ มีการ เอ่อไปถวายหลายอย่างเลยเพราะรอของจากพี่ เอฟ ซี ด้วยเนาะออมจะได้ไม่ไปทีเดียวจะได้ไม่เสียเวลาพี่ เอฟ ซี ส่งของมาเป็น เป็น ของบายสีนะเป็นแบบคล้ายๆกับเครื่อง ถวายอะไรอย่างเงี้ยออมก็ไม่ไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านนี้สักเท่าไหร่ ออมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวออมไปพร้อมกันแล้วก็นัดพี่แฝดเล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็รอไปถ้าของมาปุ๊บพวกเราก็จะเดินทางไปในเมืองไปซื้อผลไม้กันนะ ให้ เอฟ ซี ใจเย็นๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวออมไปหาแน่นอนพ่อปู่เนี่ย เดี๋ยวจะไปหาถึงที่เลยนะอาจจะไม่ได้นั่งสมาธิแต่ต้องดูก่อนว่าฝนตกไหมหรือว่าถ้าฝนตกอ่ะการเดินทางมันค่อนข้างที่จะลำบากนะทุกคนมันแบบ เดี๋ยวเดินทางไม่ได้ ก็ต้องเอ่อ ก็ต้องไอ้นี่ ก็ต้องตั้งสมาธิเนาะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าฝนตกเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันขึ้นแล้วพอน้ำมันขึ้นอ่ะออมจะข้ามไปฝั่งที่พ่อปู่อยู่ไม่ได้เลยนะ โอเคยังไงเดี๋ยว ออมไปคุยกับพี่ เอฟ ซี ตรงใกล้ๆถึงจุดกันแล้วกันเนาะ ตอนนี้ออม เดินมาได้สักพักนะแล้วก็ได้ยินเสียงคนแก่พึมพำพึมพำนะเสียงคล้ายๆคนแก่ผู้ชายนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ไม่รู้ว่าใครนะทุกคน เราจะลองเดินเข้าไป ตอนนี้เสียงเขาเงียบแล้วนะ ขอซุ่มดูก่อนละกัน อันนี้ผมซูมนะจริงๆแล้วอยู่ระยะค่อนข้างที่จะ ไกลอยู่นะ ใส่สโลง ผมสีขาว
好啊，好啊。
เราต้องดูก่อนว่าเขามีอาวุธหรือเปล่า คนไม่มีอาวุธนะ คุณลุงคะ
好啊。
ลุง
ไปก่อนไปก่อน
หนูมาเดินป่าค่ะลุงเป็นใครคะ
มาทอนเหรอ ลูกมา จาก พม่า
มาจากพม่าเหรอคะ
พระ
แล้วทำไมถึงพูดไทยได้ล่ะคะ
ลูกเคยอยู่ไทยมาก่อน
เคยอยู่ไทยมาก่อน
อยู่ไทยตั้งแต่เด็กๆแล้ว ก็ไป พม่า ไม่อยากให้ลูกหลานลำบาก หรือกลับมานี่
ไม่อยากให้ลูกหลานลำบากเลยกลับมาอยู่นี่
คิดถึงคิดถึงคิดถึงเมืองไทย แล้วกลับมา มาตามเมืองไทย
อยากกลับมาตายที่เมืองไทย อ่ะแล้วนี่แล้วทำไมลุงมานั่งที่เนี่ยคะแล้วลุงมีบ้านอยู่ไทยหรือเปล่า
ลูกลูกบ้านที่นี่ไม่มีแล้ว แต่มีมีเพื่อนอยู่
มีเพื่อนอยู่ที่เมืองไทย แล้วเพื่อนลุงอยู่ที่ไหนคะ
ลูก เมื่อลูกอยู่ อยู่ในในหมู่บ้านหมู่บ้านด้านล่างนี้
อ๋อหมู่บ้านที่หนูขึ้นมาเนี่ยเหรอ
ไม่รู้ใช่ป่ะ
หนูขึ้นมาจากหมู่บ้านสุดท้ายนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่ะแล้วทำไมลุงมานั่งตรงนี้คะทำไมลุงไม่เดินไปต่อ
มีพระหน้าพระ ลูกอย่าอยู่อย่าอยู่คนเดียวก่อน
แล้วลุงไม่มีอะไรติดตัวมาเลยเหรอคะมาแค่แต่ตัวเหรอ
ลูลูเดินมา สองสองวัน
เดินมาสองวันแล้ว แล้วได้กินอะไรยังคะเนี่ย
ลูก มี
เป็นของป่า
ฮะ เอาป่ะ
อ๋อกินของป่าเป็นอาหาร
ฮะ
แล้วแล้วลุงออกมานี่ลุงได้บอกลูกเต้าไหมเนี่ย ได้บอกลูกลุงไหม
ลูกแอมา ไม่อยากให้ใครตามมา ลูกไม่อยากลำบากใคร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะลุง แล้วทำไมลุงไม่บอกเขาเนี่ยไม่งั้นเขาก็ตามหาลุงแย่สิแบบเนี้ย
ไม่เป็นไร ลูกออกมาสบายใจ ลูกแล้วไม่ลำบาก
ออกมาแล้วสบายใจลูกเต้าไม่ลำบากลุงกินเหล้าเปล่า
เมื่อกี้
แล้วทำไม ลูกลำบากอะไรอะลุงไม่ทำงานเหรอหรือว่าลุงไม่มีงานทำเหรอหรือว่าไง
ลูก
ลุงป่วยเหรอ
ลูกมีลูก
มีโรคประจำตัว
ก็ใช้เงินเยอะลูกหลาน ลำบากลูกหลาน
ลำบากลูกหลานต้องใช้เงินเยอะแต่ลุงทำไมลุงพูดไทยได้เก่งมากเลยอะชัดมากเลยอะลุงอยู่ไทยมากี่ปีเหรอ
เจ็ดปี
อยู่ไทยเจ็ดปีก็เลยพูดไทยได้โอ้ อยู่ตั้งแต่อันหนุ่มๆเหรอหรือว่าอยู่ตอน
ลูกมาอยู่ที่นี่หกหกขวบ
อ๋อตั้งแต่หกขวบแล้วเหรอ
ใช่แล้วมาอยู่กับ
หก
ย่า
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามงั้นก็กลับประเทศพม่าตอนอายุสิบสามสิ
แล้ว
ใช่ไหมถ้าอยู่เจ็ดปี หรือว่าสิบเจ็ดปี อยู่เจ็ดหรือสิบเจ็ด
อยู่เคยอยู่ที่นี่เจ็ดปี แล้วก็กลับมา เราก็เพิ่งมาใหม่นี่แหละ
แล้วทำไมถึงยังพูดได้อ่ะ
ลูก ได้เรียนด้วย
ได้เรียนด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อแล้ว แล้วทีนี้ถ้ากลับมานี่คนที่ประเทศไทยจะจำได้ไหมเนี่ย
มาได้ คือ ลูก ลูกเคยมา ลูกจะได้ลูกจำได้หมดเลย
จำได้หมดเลย
ลูกมีมีเพื่อนเยอะ
อ๋ออ๋อโอเค ก็ฟังดูก็ยังแปลกๆอยู่นะ โอเคโอเคงั้นไม่เป็นไรลุงแล้วแล้วนี่จะเดินทางต่อแล้วใช่ไหมเนี่ย
มีน้าลูกชีนะมีน้า
อ๋อมีมีมีแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหนูเอาให้นะแป๊บแป๊บหนึ่ง ลุงไม่ใช่คนร้ายใช่เปล่า ไม่ไม่ใช่คนร้ายใช่เปล่า
ไม่ใช่
ไม่มีอาวุธพกมาเลยนะ
ลูกไม่เคยทำร้ายใคร บอกลูกไม่มีอะไรเลยเลย ลูกมาครับลูกมาลูก
มีน้ำนะลุง
ลูกมา
โยนเหรอ ขอโทษนะคะ แล้วลุงไม่ได้กินข้าวสองวันไม่หิวเหรอ อันนี้ อันนี้จะมีขนมปังอยู่นะลุงกินก่อนเลยแล้วก็อันนี้จะเป็นขนมลุงกินประทังไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดินทางต่อโอเคไหม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ รู้ว่า เอาหนู เอาหนูจะเลยจะเลย เอาหนู รวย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  อยู่ไม่รู้จะให้อะไรรู้
อ๋อไม่เป็นไรค่ะหนูไม่เอา แล้ว แล้วลุงจะเดินทางต่อแล้วใช่ไหม ลุงลุงกินเสร็จอะ
อยู่อยู่ตรงนี้อยู่ไม่เดินไปหาหนูละ
เอ้ยมันอีกนิดนึงก็ใกล้จะถึงแล้วเพราะหนูก็เดินโลขึ้นมาจากข้างล่างเนี่ยข้างล่างก็จะมีหมู่บ้าน แต่มีหมู่บ้านไม่ใหญ่หนูไม่รู้ว่าลุงจะรู้จักใครบ้าง ก็เข้าไปลุงก็
รู้ชื่อชื่อรู้รู้ชื่อตู้
ชื่อตู้
รู้ตู้
ลุงตู้ โอเค
รู้ตู้
ชื่อลุงตู้นะ แล้วแล้วลุงมีอะไรให้หนูช่วยไหมให้หนูต้อง แล้วให้หนูบอกใครที่หมู่บ้านไหม
มามา
ลุงจะไปเองใช่ไหม
ไปไปเลยไปเลย
จำชื่อหมู่บ้านได้ไหม
ครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
หมู่บ้าน หัว
ห้วย
หัว หัวตะเคีย
ห้วยตะเคียน
อ่ะ
หมู่บ้านห้วยตะเคียน โอเคค่ะลุงลุงอายุเท่าไหร่คะ
รู้เหรอ
เออ
อายุ หก หกสิบแปด
หกสิบแปด
หกแปดเจ็ดสิบลูลือละ
หกสิบแปดหรือเจ็ดสิบไม่รู้ลืมแล้ว ลุงตู้อายุหกสิบแปดหรือเจ็ดสิบก็ไม่รู้นะ โอเค แล้ว แล้วนี่จะกลับพม่าไหมคะหรือว่ามาอยู่ที่นี่เลย
มากลับละอยู่นี่มาหาเพื่อนด้วย
มาหาเพื่อนนะ โอเคโอเค งั้นไม่เป็นไร โอเคงั้นลุงเดี๋ยวหนูเดินทางต่อแล้วนะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว โอกาสหน้าเผื่อหนูไปหาลุงที่หมู่บ้าน แล้วลุงมีตังค์ติดตัวสักบาทไหมเนี่ย
ไม่
ไม่มี แต่แล้วจะมาอยู่กับเพื่อนแล้วจะมาทำงานที่ประเทศไทยเหรอหรือว่าไงอะลุง
รู้ รู้จะมาจะมาช่วยงานเพื่อเพื่อมีงานทำ
เพื่อนมีงานทำ แล้วเพื่อนยังจะจำได้ไหมรู้ว่าเพื่อนก็ไปไปมามาที่พม่าเหมือนกันใช่ไหม
จากการจะได้จะได้
อ๋อ ก็คือเพื่อนก็ไปไปมามาที่พม่าก็เลย
ไปชวนลูโรมานี่
ชวนลุงมานี่แล้วลุงก็หนีลูกลุงมา แล้วอยู่นู่นไม่สบายเลยเหรอลุงแบบ
ลำบากคนอื่นทำงานไม่ค่อยมีงาน
อ๋อโอเคโอเคหนูไม่รบกวนแล้วถ้างั้นเดี๋ยว เดี๋ยวหนูกลับบ้านก่อนนะ โอเค ลุงเดินทางปลอดภัยนะคะ
นะ
เออลุงแปลกๆอยู่นะ ยังไม่เข้าใจสักเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรหรอกทุกคนถือว่าได้ทำบุญนะ เออลุงก็นั่ง ลุงกินขนมด้วยนะ ทุกคนผมว่ามันก็แปลกๆอยู่แต่ว่า อืมมันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้เนาะแต่ก่อนอื่นเนี่ยออมก็ได้เช็คลุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วลุงก็ไม่ได้มีอาวุธอะไรแล้วอะ แล้วก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรก็คุยกันรู้เรื่องแต่พูดไม่ค่อยชัดนะแต่ออมก็พอจับใจความได้เล็กน้อย เป็นคนพม่าอายุหกสิบ ปลายๆหรือว่าเจ็ดสิบเนี่ยแหละลุงจำอายุตัวเองไม่ได้ชื่อว่าลุงตู้ คือหนี มาจากพม่านั่นเอง หนีอ่า หนีลูกเต้ามาทุกคนกลัวว่าลูกเต้าเนี่ยจะลำบากที่ต้องมาดูแลลุง ที่ป่วยเป็นโรคอะไรเงี้ยคงแบบ ไปไปมามาโรงพยาบาลบ่อยไม่อยากให้ลูกลำบากแล้วมีโรคประจำตัวอย่างเงี้ยเนาะน่าจะพวกความดันเบาหวานอะไรอย่างนี้แหละคิดว่านะ ก็เลยหนีมา ที่ประเทศไทยมาอยู่กับเพื่อนที่ประเทศไทยมีเพื่อนอยู่ที่นี่รู้จักเพื่อนเพื่อนบอกให้มาอยู่ที่นี่ให้มาช่วยงาน ก็เดินทางมาสองวันแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลยแล้วไม่ได้เอาอะไรมาเลยมาแต่ตัวเลย ผมก็เลยได้ให้ขนมที่เอามาให้ เออก็เป็นเรื่องที่แปลกดีเหมือนกันนะ ไม่คิดว่าจะมาเจอเรื่องราวแบบนี้นะทุกคนไม่คิดว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะ มันไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องเท็จในใจ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยเนาะ เราก็จะได้รู้ว่าเอออะไรมันเป็นอะไรเนาะดีกว่า ปล่อยผ่านเนาะบางทีเขาอาจจะไม่มีอะไรกินก็ได้เนาะตราบใดที่เขายังไม่ได้ทำร้ายเราหรืออะไรเราเราก็ ต้องดีกับเขาเนาะทุกคนถือว่าเป็นการทำบุญก็แล้วกันเนาะให้คนที่เขาแบบ เดินทางอย่างเงี้ย ไม่คิดเลยนะว่าจะมาเจอไม่คิดเลย ตกใจเหมือนกันแต่แต่อมงงตรงที่ว่ามาอยู่ประเทศไทยเมื่อเจ็ดปี ตอนอายุกี่ขวบนะเจ็ดขวบ อยู่ประเทศไทยเจ็ดปี หลังจากอายุสิบสามกลับไปประเทศพม่าเหรอ แต่จนแก่แล้วยังพูดภาษาไทยได้อีกเหรอหรือว่ายังไงเพราะว่าเขากลับไปเรียนต่อหลังจากอายุสิบสามกลับไปเรียนต่อก็เรียนภาษาไทยด้วยอะไรเงี้ย ก็มีความเป็นไปได้สูงก็ไม่ไม่ไม่อะไร เดี๋ยว อาจจะหาเวลาไปหมู่บ้านที่ลุงบอกนะ มันมีอยู่นะชื่อเนี้ยหมู่บ้านตะเคียนอะไรนั่นน่ะเอาไม่แน่ใจห้วยตะเคียนน่ะเดี๋ยวต้องไปถามพี่แฝดอีกทีไม่ไม่ได้เป็นคนในพื้นที่เนาะก็เลยไม่ได้รู้จักหมู่บ้านนี้เดี๋ยวต้องไปถามพี่แฝดอีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปตามหาลุงในหมู่บ้านนั้นนะ เผื่อเขามีอะไรให้เราช่วยเหลือได้เนาะทุกคน ก็อาจจะได้รู้ความจริงอะไรหลายๆอย่างก็ได้เนาะ โอเคก็ถือว่า ปลอดภัยนะวันนี้เดี๋ยวออมจะต้องขอตัวเดินทางต่อ ก็เอาขนมที่เอามาให้ลุงสมหมายให้ให้ลุงท่านนั้นไปแล้วไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยเอามาให้คุณลุงใหม่ก็ได้ เดี๋ยววันนี้ก็เดินทางไปหาคุณลุงสมหมายเหมือนเดิมแหละ จะ จะเดินทางต่อทุกคนก็เลยต้องออกมาก่อนนะ คุณลุงก็น่าจะเดินทางไปแล้วแหละ คุณลุงคนเมื่อกี้นะคุณลุงตู้ ลุงตู้เออน่าชื่อตู้แหละ อาจจะเป็นภาษาพม่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเคก็เดี๋ยวอ๋อมต้องปิดคลิปไว้ก่อนเดี๋ยวอ๋อมเปิดเป็นคลิปใหม่แล้วกันเนาะเดี๋ยว หรือไม่ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะเจอหรือเปล่าถ้าไม่เจอก็อาจจะไม่ไม่ได้ลงคลิปนี้นะคะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะ เดี๋ยวจะ ลงคลิปแบบนี้ให้พี่ เอฟ ซี ได้ดูบ่อยๆนะถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้เนาะ ก็อ๋อมไม่ได้ประมาทนะ สำหรับแม่แม่ เอฟ ซี คนไหนที่คิดว่าอ๋อมประมาทหรือว่าอะไรในการเข้าไปคุยกับเขาเนี่ยอ๋อมเห็นเขานั่งอยู่แล้วก็พูดพูดคนเดียวเลยสักพักหนึ่งแต่อ๋อมตอนนั้นอ๋อมยังไม่ได้เปิดกล้องเนาะ เพิ่งมาแอบแอบดูแอบเจอนี่แหละก็เลย ก็เลยได้เห็นโอเค ขอปิดคลิปนี้ไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ